คำศัพท์ยอดฮิตของพระมหาไพรวัลย์ที่ใส่สบงแล้วทรงพลังที่สุดในตอนนี้ที่เยาวรุ่นทุกคนควรจะต้องรู้ไม่งั้นเดี๋ยวจะตกเทรนด์จะมีคำว่าอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ และคำศัพท์คำแรกที่จะไม่รู้ไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือคำว่าพศพศก็ย่อมาจากพระสงฆ์นั่นแหละครับซึ่งพระมหาไพรวัลย์ท่านก็นำมาประยุกต์จากคำว่าเพื่อนสาวหรือพี่สาวที่คนรุ่นใหม่เขาชอบพูดกันนั่นแหละครับคำศัพท์คำต่อไปนั่นก็คือคำว่าสภาพนี่ก็ถือว่าเป็นวลียอดฮิตของพระมหาไพรวัลย์อีกหนึ่งคำเช่นเดียวกันนะครับแปลตรงๆนั่นก็คือแปลว่าธรรมชาติหรือตามสภาพนั่นเองครับโดยคำคำนี้ท่านสามารถกล่าวขึ้นมาลอยๆเลยก็ได้นะครับโดยไม่ต้องสอดคล้องหรือเข้ากับรูปประโยคใดๆทั้งสิ้นยกตัวอย่างเช่น ลุงครับ บอกตรงๆเลยนะครับ สภาพ และคำศัพท์ที่ยอดฮิตที่สุดอีกหนึ่งคำในตอนนี้ก็คือคำว่าตาดตาดก็หมายความว่าประทับใจสุดยอดดีงามที่ประยุกต์มาจากคำว่า touch นั่นแหละครับยกตัวอย่างเช่นท่านครับถ้าท่านลาออกตอนนี้ ตาดไปเลยครับคือสุดยอดไปเลยอ่ะคือประทับใจคือดีงามดีเลิศมากครับมันทัชมากครับท่าน และคำศัพท์คำต่อไปก็คือคำว่าสู่ขิตสู่ขิตก็เพี้ยนมาจากคำว่าสู่สุคติหรือการเสียชีวิตยกตัวอย่างเช่นโอ้เงินในบัญชีของกูสู่ขิตหมดแล้วและคำศัพท์คำต่อไปก็คือคำว่าจึงจึงก็หมายความว่าดีงามดีเลิศไม่มีที่ติซึ่งคำว่าจึงเนี่ยนะครับไม่สามารถใช้กับลุงคนหนึ่งที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีได้เพราะว่าท่านไม่มีอะไรให้จึงเลยนะครับ และคำศัพท์คำต่อไปนั่นก็คือตีให้ตายก็ไม่โป๊ะหมายความว่าไร้จุดตำหนิจับพิรุธไม่ได้ซึ่งที่มาของคำว่าโป๊ะก็มาจากคำว่าโป๊ะแตกนั่นแหละครับก็คือความลับแตก ก็เหมือนผู้นำบางประเทศอะที่ตีให้ตายก็ไม่โป๊ะแต่ถึงแม้จะโป๊ะก็ ทำไม ทำไมผมผิดอะไรเก่งนะก็มาทำกันเองสิ ฮะผมไม่ทำแล้วใครจะทำผมเป็นคนดีผมไม่ทำผิดอยู่แล้วเพราะผมสวดมนต์ทุกวันนอกจากนั้นลูกน้องผมก็กินแต่นมเย็นด้วยจะไม่ให้นมเย็นได้ไงห้องแอร์เย็นซะขนาดนั้น คนรอมก็ต้องฝึกร้องเพลงฝึกร้องคาราโอเกะกันบ้างชนใดไม่มีราตรีการในสันดานเป็นคนชอบโกงนัก
No, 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 no.